โอ้โห แรงมาก เอา สวัสดีครับ วันนี้มากัน บ่าย 3นะครับ ออกจากบ้านมา วันนี้ โซโล่ครับจะ solo kill หรือเปล่า หรือ solo hell วันนี้ต้อง เอาให้ได้ครับ น้ำ ไม่เดินเท่าไหร่ เรียบร้อยกูว่าแล้ว กูว่าแล้ว
SOLO kill กูบอกแล้วไอ้เหี้ย มากับคนอื่นเนี่ยไม่ได้หรอก ตกคนเดียวเสร็จโอ้ยเหี้ยเบ็ดเกือบตก
โอ้โหโอ้โหแรงมาก เอาไปพันเครื่องเลย อย่านะมึง มา เดี๋ยวอีเนี่ยเรียบร้อย เสร็จกู โอ้โห ใหญ่กว่าเดิมบ้าน น่าจะมี6 โลนะครับ 5-6 โล ไอ้อึ่ง <laughs> ปล่อยละครับ
ก็อุปกรณ์ที่ใช้วันนี้ก็ PE No Name นะครับ PE4 อะไร 8X อะไรเนี่ย ส่วนรอกก็เป็น Daiwa Alpha ตัวเก่านะครับ แล้วก็คันก็เป็น Fenwick Triple Black นะครับ ช็อคหน้าไม่มีนะครับ ผมผูกตรงกับตัวเบ็ดเลย โอ้โห ตัวเบ็ด กิฟหลุดด้วย เกือบไปแล้ว ตาย ดีนะ น่าจะเกี่ยวกับ ไอ้ สวิงนะครับ แล้วหลุด ไม่น่าหลุด เอาดูสายหน้าใหม่นะครับ สายหน้าคือกันปากอย่างเดียวนะครับ ไม่มีช็อค ผมเป็นคนวัดเบาครับ คันนี้ก็เป็นคันเบาด้วย ไอ้คันเวทอ่อนนะครับ 6-14 กลัววัดไม่อยู่นะครับ นี่กระแทกเบาๆก็เข้าปากแล้วครับ เหยื่อ ผมไม่ได้เน้นเหยื่อแพงนะครับ แต่เหยื่อหายเข้าปากไปละ เหยื่ออะไรไม่รู้แม่ง ไม้เดียวรู้เรื่องครับ